ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไถคูโบต้าตัว 47 แรง วันนี้ทางเรามีตัว 47 SP มารีวิวให้ชมกัน 1 คันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากได้ตัว SP ทางเราก็มีตัว DT อยู่ที่หน้าร้านด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว SP ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนตาช้าง 22 นิ้ว 5 ใบนะคะ เจ้าของเดิมให้มาแบบนี้ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0804141669 0850876581 ค่ะ ตัวรถผานดันดิน ผานพวน ได้ยางใหม่อีก 4 เส้นนะคะ 389,000 บาทค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ สลักคู่หน้าเราก็ใส่ให้ใหม่ เบาะเราก็ใส่ให้ใหม่ค่ะ ด้านท้ายตัวปรับก็ใส่ให้ใหม่นะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้นะคะ 0804141669 ค่ะ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีแถมท่อไอเสียให้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ทางเรายังไม่ทันได้ติดตั้งให้เนาะ พวก 47 แรงนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เป็นเกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะคะ ขับคล่องตัวค่ะ ตค 2956 อุดรธานีนะคะ ป้ายทะเบียนคันนี้ค่ะ ค่ะ ท้ายก็ไม่หอนนะคะ ตัวนี้รถเข้ามา เพิ่งจะรีวิวนะคะ เพิ่งจะรีวิวการทำงานค่ะ คลิปนี้ประจำเช้าวันที่ 18 มีนาคม 2568 ค่ะ ทางเราเปิดบริการทุกวันนะคะ 8 โมงเช้าไปจนถึง 17.30 น. ไม่มีวันหยุดค่ะ แล้วก็จำหน่ายเงินสด แล้วก็รับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกส.สหกรณ์ใกล้บ้านมานะคะ 47 แรง SP เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบค่ะ น่าจะจดปี 57 58 นะคะ ตัวนี้ แม่ค้าก็ไม่ได้เปิดดูเล่มทะเบียนเนาะ ใช้งานคล่องตัวค่ะ งานไร่ งานสวน งานนา ดันดิน ประหยัดน้ำมันนะคะ พวก 47 แรงค่ะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะสำหรับพื้นที่ 40 50 60 ไร่นี้สบายค่ะ ค่ะ หากไม่อยากได้ 47 SP ก็มี 50 แรง SP นะคะ แล้วก็พวก 32 แรง พวก 40 แรง 36 แรงก็มี ค่ะเพลาปั่น PTO ทำงานปกติค่ะ ก็สเปคประมาณนี้นะคะสำหรับ L4708SP ค่ะ หม้อน้ำปกติดีนะคะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ พวกนี้เราเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือเขายังไม่ทันได้เปลี่ยนนะ แต่ว่าพวกล้อพวกบูชพวก ลูกมงลูกหมากนี้เขาเปลี่ยนเช็คให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่พวกชุดของเหลวที่จะให้ เปลี่ยนตอนที่มีลูกค้าจองแล้วเนาะ ค่ะ ฝากหนึ่งคันค่ะสำหรับ L4708SP ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 ค่ะ พวกบูชคานบูชใบดันนี้ทำให้หมดแล้วนะคะ